ส่อง 5 ซุปตาร์ฟันน้ำนม เล็กพริกขี้หนู คาแรคเตอร์ชัดเจน ฉายแววมาแต่ไกล เริ่มต้นที่คู่แรก พี่น้องพันล้าน สายฟ้าพายุ ลูกชายฝาแฝดของแม่ชมพู่อารยา และพ่อน็อตวิศรุตที่เรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ อย่างพี่สายฟ้าจะคีปลุคมีคาแรคเตอร์ของความเป็นผู้ใหญ่มาดแมน เท่สะกดสายตาสาวๆ ส่วนทางด้านของน้องพายุจะเน้นขายขำ สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้าง และที่ชื่นชอบที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการกินนั่นเอง เป็นสาวน้อยที่ท็อปฟอร์มที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับน้องเมญ่าหลานสาวของตลกรุ่นใหญ่เท่งเถิดเทิง ที่มีคาแรคเตอร์เด่นชัดในเรื่องของความอารมณ์ดี แต่ที่คว้าหัวใจแฟนคลับมาได้เป็นอย่างดีก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการช่างพูด และชอบถ่ายคลิปผ่านทางโซเชียลจนถูกนำไป cover ตามรัวๆ บอกคำเดียวเลยว่าปังไม่ไหวแล้วจ้า อีกหนึ่งคู่ฝาแฝด อริน อารัน ลูกของโอปอปานิสลา กับโอ๊คสมิธ ที่เรียกว่าน่าเอ็นดูมาตั้งแต่เกิดเลยจริงๆ อย่างอาริน ที่นอกจากจะฉายแววความสวยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว เรื่องของสีหน้าท่าทางการแสดงออกต่างๆ ก็ชัดเจนมากขึ้น จนบางครั้งคุณแม่เองยังต้องขอบันทึกภาพมาฝากแฟนๆ อย่างรัวๆ ในทางตรงกันข้ามกับแฝดผู้น้อง อารัน จะดูสุขุม นุ่มลึก น่าค้นหา ดูเป็นน้องชายที่อบอุ่น คอยดูแลพี่สาวที่แก่นเฟี้ยวได้เป็นอย่างดี ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยจริงๆ สำหรับออเกส ลูกสาวของเปิ้ลนาครและจินกัสมา เพราะนอกจากจะมีเอกลักษณ์ความฮาเป็นของตัวเองอย่างเด่นชัดแล้ว หนูน้อยก็มักจะโดนคุณพ่อคุณแม่แกล้งอยู่บ่อยๆ ด้วยการแอบถ่ายภาพหลุดๆ โก๊ะๆ จนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งลุคที่สามารถคว้าหัวใจของแฟนๆ ได้อย่างไม่ทันรู้ตัว ปิดท้ายกันที่ปาริน ลูกสาวของแม่เป้ยปานวาดและป๊อปนิธิ ที่ถึงแม้จะมีพี่ชายแสนอบอุ่นอย่างพี่โปรด คอยดูแลช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องอยู่แทบจะตลอด แต่หนูน้อยกลับมีมุมแก่นเฟี้ยว มีความเป็นตัวของตัวเองแบบขั้นสุด ชนิดที่สาวเป้ยยังต้องแอบกุมขมับในความแสบของลูกสาวก็ว่าได้